สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นอีกคือเก่านะครับเนาะท่านผู้ชมเมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชม ชมนกยูงใหญ่เนาะครับนกยูงกำลังเก็บรายละเอียดของนกยูงเนาะครับเนาะ เมื่อนี้เก็บรายละเอียดเป็นท่าสี ช่วงนี้กำลังเก็บตกแต่งช่วงใบหน้าเพิ่นเนาะ กติมีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าแล้วครับเมื่อนี้ครับมีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เก็บงานเนาะครับ เก็บรายละเอียดของหงส์ ของนกยูงเนาะครับเนาะ เก็บรายละเอียดของนกยูง ครับมื้อนี้มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวติพาท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ครับสัดส่วนของนกยูงนะครับเนาะ นกยูงลำแพน แต้มหน้าแล้วก็ติได้แต่งทางด้านหางเนาะครับเนาะ เก็บรายละเอียดทางด้านหางอีก ท่านผู้ชมถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปส่องสังวาลงานปั้น ที่ได้สรรหาเอาสิ่งต่างๆมาให้ท่านผู้ชมชมแล้วก็ นำตัวเด็ดมาจากหันจากนี้เนาะได้มาจากทางไกลก็มาฝากท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็เตรียมมาฝากคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมชมนกยูงไปซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมาฝาก ก็มีอยู่ครับเขียนไว้แล้วเนาะได้มาจากหลวงปู่หลวงตาพุ่นเนาะ หลวงตาพุ่นละทางภาคใต้พุ่นละ เพิ่นส่งมาให้เนาะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมอีก ครับชมด้านนี้เนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับได้มาจากหลวงตาล้านเนาะเพิ่นลงไปภาคใต้สุดก่อนเพิ่นก็ถืออยู่นี่ละ5 ใบลอตเตอรี่เนาะ เพิ่นถือ5 ใบพอได้ค่ารถลงเมียเพิ่นว่าเนาะเพิ่นขึ้นมา งาน ฉลองพัดยศของหลวงตาอยู่นี่เนาะ บัด พอดีเพิ่นลงไปก็ได้เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้เนาะติดตามเพิ่น งวดนี้เพิ่นได้9850เนาะครับเนาะ9850ตรงๆ ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะครับเนาะเอามา ให้ท่านผู้ชม ชมกันเพื่อไปรุ่นเนาะรุ่นหวยรัฐบาล แอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ครับช่วงนี้ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยเนาะ ครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป คือ ตัวเด็ดก็50กับ98เนาะครับเนาะท่านผู้ชม หลวงตาเพิ่นก็ส่งขึ้นมาให้ตะพูนตะทางภาคใต้พุ่นเนาะ มื้อนี้ก็มานำให้ท่านผู้ชมชม ครับด้านพุ่นก็เป็นหงส์เนาะครับเนาะ หงส์แล้วก็ เฮ็ดนกยูงต่อนกยูงแล้วก็ตี กลับไปด้านเมฆเนาะต่อไปเนาะ กลับไปด้านเมฆก็ติเฮ็ดอยู่ทางพุ่นแล้วหมดสวดแล้วก็ติได้กลับมาอีก เที่ยวสอง กลับมานี่ก็หลายอย่างอยู่เนาะ จงไว้นกยูง ข้างละโตกับหงส์ข้างละโตเนาะครับ ข้างละโต ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็จังมาติดต่อเด้อครับเด้อ เบอร์โทรก็ 0627269206เนาะครับเบอร์โทรเนาะ ครับขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อสุดท้ายนี้เนาะ สุขโศกกันหมานวันที่1 กุมภาพันธ์นำกันเนาะครับสวัสดีครับ